สวัสดีจ้าพบกันนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงเช่นเดิมนะคะ เรื่องที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ในช่วงนี้คือเรื่องอะไร เรามาดูกันซิว่าเรื่องที่จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขได้ในช่วงเนี้ยมันเป็นเรื่องอะไรกันนะจ๊ะ เช่นเดิมเนาะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมเป็น Random นะไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะดูเพื่อเป็นแนวทางนะจ๊ะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โอเคไหม ถ้าคุณเชื่อคุณสามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้จนจบแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสใดๆทั้งสิ้นนะเรื่องใดดีรับพลังงานดีๆหน้าไพ่เอาไว้เรื่องไหนไม่ดีปล่อยผ่านไปนะคะกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe กดติดตามเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปของช่องเรานะคะใครใจดีก็กดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยนะ ช่วงนี้คุณจะได้มีความสุขกับเรื่องอะไรมาดูซิ เรื่องอะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากในช่วงนี้นะเรื่องอะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากในช่วงนี้ขอให้เปิดมาเป็นพลังงานดีๆเป็นหน้าไพ่ดีๆความหมายดีๆนะคะ เรื่องจะทำให้คุณที่จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากๆเลยในช่วงนี้คือเรื่องอะไรนะ5 6 7 8 9 10เรื่องที่จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากๆในช่วงนี้คือเรื่องอะไร โอ้โหพลังงานตัวตนของคุณในช่วงนี้ไพ่ราชินีถือดาบ เป็นไพ่ของคนที่มีความมั่นใจมากเนาะเป็นคนตรง เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะ สภาวะความแบบ ความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงมีความมั่นใจกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าตัดสินใจเป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดราชินีถือดาบ Queen of Swords นะตรงนี้บ่งบอกถึงว่า คุณกล้าที่จะตัดสินใจคุณกล้าที่จะลงมือทำคุณกล้าที่จะเลือกคุณกล้าที่จะเชื่อมั่นในตัวเองคุณกล้าที่จะกล้าคิดคุณกล้าที่จะกล้าพูดคุณกล้าที่จะกล้า เผชิญ ราชินีดาบความมั่นใจในตัวเองนะคนตรงคนตรงอ่ะไพ่ราชินีถือดาบมา เนาะตัวตนที่ดีโอ้โห The Emperor The Emperor เนาะ คนที่มีแบบเขาเรียกว่ามีความมั่นคงอ่ะ นะมีความมั่นคงอาจจะมั่นคงในสิ่งที่ตั้งใจทำอาจจะมีความมั่นคงในฐานะอาจจะมีความมั่นคงใน ความหนักแน่นเข้มแข็งนะไพ่ The Emperor คือไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ไพ่แห่งความครบครันนะผู้หลักผู้ใหญ่ดีนะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเจ้านายรักมีคนอุปถัมภ์หรือเปล่านะไพ่ The Emperor คือไพ่จักรพรรดิไพ่จักรพรรดิขึ้นเนี่ยเป็นไพ่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะบางคนเนี่ยมีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องการงานมีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องความมั่นคงในชีวิต มีโอกาสที่งานหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยเป็นรากฐานแห่งความมั่นคงมีโอกาสที่จะ บังก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์นะใครรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสได้รับข่าวดีนะในช่วงนี้นะหรือ พูดคุยเจรจาผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์อะไรประมาณนี้นะดวงใหญ่ดวงโตนะดวงใหญ่ดวงโตดวงเป็นใหญ่ดวงโตดวงเป็นใหญ่เป็นโตนะเป็นดวง มหาจักรพรรดินะเป็นไพ่ The Emperor เป็นไพ่ของจักรพรรดิขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วพลังงานค่อนข้างดีนะพลังงานค่อนข้างสูง พลังงานค่อนข้างเด่นเรื่องความมั่นคงนะพลังงาน The Chariot โอ้โหใครดิวอยู่กับชาวต่างชาติบ้าง นะไพ่ต่างประเทศขึ้นมานะ ไพ่The Emperor ไพ่จักรพรรดิเนี่ยต่างชาติได้นะคะเพราะฉะนั้น The Chariot ความแตกต่างระยะห่างทางไกล ใครดิวอยู่กับคนต่างชาติใครดิวอยู่กับคนทางไกล นะเลิศบอกเลยว่าเลิศบางคนมีโอกาสได้เดินทางทั้งในและต่างประเทศนะต้องบอกอย่างนี้นะบางคนมีโอกาสได้เดินทางทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ด้วย ไพ่พลังงานค่อนข้างดีนะ The Chariot คนเก่งคนแกร่งนะคนกล้านะคนที่ พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า คนที่พร้อมที่จะเข้าเส้นชัยคนที่พร้อมที่จะมุ่งหน้าสู่เป้าหมายแห่งชีวิต ก็ได้นะการเดินทางราบรื่นนะไพ่ The Chariot นะ ระยะห่างทางไกลเด่นนะต่างชาติเด่นนะโอเคนะประมาณนี้เจ็ดไม้เท้าคนไม่ย่อท้อคนไม่กลัวอุปสรรคนะคนสู้ชีวิต คนที่พร้อมที่จะเผชิญนะไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาคุณจะผ่านอะไรมาคุณจะผ่านมันไปได้นะคุณจะ เขาเรียกว่า ปัญหาหรืออุปสรรคหรืออะไรก็ช่างคือคุณพร้อมสู้พร้อมรบพร้อมลุยพร้อมที่จะเดินหน้า เพื่อความก้าวหน้าของตัวเองเพื่อความมั่นคงของตัวเองเห็นไหมคือพลังงานที่ดีนะเป็นพลังงานที่ดีนะพลังงานเจ็ดไม้เท้านะพลังงานของคนที่คือกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนเก่งอ่ะคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นอยู่แล้วอ่ะ มุ่งมั่นแล้วจะถามว่าถ้ามุ่งมั่นไปเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหมประสบแน่นอนแม่นะไปถึงเส้นชัยไปถึงฝั่งฝันแน่นอนเลยแม่ มาดูสิใบต่อไปเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขได้คุณจะจบสงครามชีวิตคุณจะจบปัญหาชีวิตคุณจะเอามันอยู่คุณจะข้ามมันไปได้คุณจะผ่านคุณจะชนะ คุณจะสิ้นสุดเรื่องราวร้ายๆคุณจะสิ้นสุดเรื่องปวดหัวคุณจะสิ้นสุดปัญหาอุปสรรคคุณจะสิ้นสุดซึ่ง อะไรก็ช่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยยาก มันจะสิ้นสุดลงนะไพ่ห้าดาบตรงนี้มาโอ้ ปัญหามันจะสิ้นสุดลงทุเราเบาบางลงคุณจะชนะคุณจะข้ามมันไปได้คุณจะผ่านมันไปได้นะ10ดาบโอ้โหหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเจอมาเยอะเจ็บมามากนะไพ่10ดาบนี่คือไพ่ของคนที่เคยผ่านเอาอะไรมาเยอะแยะเลยนะผ่านอุปสรรคผ่านความยากไร้ผ่านความลำบากผ่านความล้มเหลวก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณเคยเจอหรือผ่าน ปัญหาสุขภาพมาก็ได้เจ็บไข้ได้ป่วยมาก็ได้คือคุณ หมดเคราะห์หมดกรรมตรงนั้นและคุณจะผ่านในสิ่งตรงนั้นและมันจะดีขึ้นนะมันจะหมดกับปัญหาและหมดกับวิบากกรรมและหมดกับอุปสรรคและหมดกับเรื่องราวหลายๆและคุณจะเอามันอยู่ประมาณนี้เลยนะแฮงแมนจ้ะ คิดเยอะคิดมากเครียดกังวลคิดวนไปวนมาย้ำคิดย้ำทำซ้ำๆเนาะบางคนนะรอคอยลอยคออะไรอยู่ มีพลังงานของใครบางคนที่รอคอยลอยคออะไรอยู่นะไม่รู้แหละว่าคุณรอคอยอะไรอยู่นะหรือนะพลังงานของไพ่ The Hangman เป็นพลังงานของการ เขาเรียกว่าตื่นรู้ได้ไหมแม่ได้นะ The Hangman เป็นไพ่พลังงานของการตื่นรู้คือคุณเคยเจอเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนแกร่งคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนที่ ปล่อยได้วางเป็นหรือเปล่า คุณเป็นคนรู้สัจธรรมแห่งชีวิตหรือเปล่านะคือคุณผ่านตรงนี้มาแล้วว่าผ่าน10ดาบมาแล้วว่าผ่าน อะไรมาเยอะแยะเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักคุณอาจจะเคยผ่านการเลิกลาผ่านการอกหักผ่านการเสียใจหรือว่าถูก ทำให้เขาเรียกว่ามีปัญหากับความรักก็ได้นะหรือถ้าเป็นเรื่องธุรกิจการงานหรือว่าเรื่องการใช้ชีวิตดำรงชีวิตต่างๆคุณอาจเคยผ่านปัญหาและอุปสรรคมาแล้วเพราะว่าคุณเจอมาเนี่ยคือไพ่ The Chariot ไพ่ The Emperor ตรงเนี้ยไพ่7ไม้เท้าตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าเนี่ยคุณเจอมาแล้วคุณเจอมาหมดแล้วคุณรู้แหละเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คุณไปเจอพอคุณไปเจอไอ้เรื่องตรงนี้ปุ๊บโอ๊ย ฉันเคยเจอมาแล้วไม่เป็นไรหรอกฉันทำได้ฉันคือฉัน อยู่ได้ฉันเจอมาแล้วฉันไม่สะท้านหรอกแค่เนี้ยอะไรประมาณเนี้ยนะคือคุณตรงเนี้ยคือ คุณเป็นคนที่คือรู้กับเหตุการณ์รู้กับสิ่งที่มันจะเป็นหรือว่ารู้แล้วว่ามันเป็นประมาณนี้ประมาณไหนอะไรประมาณนี้คือคุณเอาอยู่อะนะไพ่ The Hangman อะคือมันเป็นไพ่ของคนตื่นรู้คนมีความเสียสละคนที่มีความอดทน นะเป็นคนที่คือเคยเจอมาแล้วอะคือรอได้อะไรประมาณเนี้ยนะThe Empress โอ้โหไพ่คุณขึ้นคู่เลยนะ The Empress กับ The Emperor เนี่ยมันเป็นไพ่จักรพรรดิกับไพ่จักรพรรดินี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอสลับตำแหน่งนิดนึง คุณขึ้นคู่ตรงนี้นะคู่บุญใหญ่ นะไพ่คุณเนี่ยเป็นไพ่คู่ใหญ่นะถ้าคุณเจอคู่นะคุณจะเจอคู่บุญใหญ่นะหรือ มันเป็นไพ่สูงศักดิ์อะนะ The Empress กับ The Emperor เนี่ยเป็นไพ่จักรพรรดิกับไพ่จักรพรรดินีเป็นไพ่เขาเรียกว่า เป็นไพ่คนที่มีรากฐานบารมีใหญ่เป็นไพ่คนถ้าเขาบอกว่าถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับมหาเทพมหาเทวีเลยที่คุ้มครองคุณอยู่นะถ้าเป็นคน นะถ้าเป็นคนก็แสดงว่า คือเป็นดวงของคนที่มีดวงเขาเรียกว่าดวงคนมียศมีตำแหน่งดวงคนมีอำนาจที่ปกครองคุ้มครองเกื้อหนุนคุณอยู่ก็ได้ด้วยหรือตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีอำนาจมีวาสนามีบารมีสูงเป็นคนที่เขาเรียกว่าต้องดูแลปกครองคนอื่นก็ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่ The Empress กับไพ่ The Emperor เนี่ยเป็นไพ่ใหญ่ เป็นไพ่มหาจักรพรรดิกับไพ่มหาจักรพรรดินีเพราะฉะนั้นแล้วความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ดีหน้าที่การงานมั่นคงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มหาเทพมหาเทวีคุ้มครองนะ เกียรติยศชื่อเสียงบรรดาศักดิ์ ยศถาอำนาจวาสนาดี นะถ้าคุณเจอคู่ก็คือแบบเลิศนะเป็นคู่ส่งเสริมคู่บุญคู่บารมีใหญ่เลยเป็นคู่ที่เกื้อหนุนให้นั่งอยู่บนบัลลังก์ความสบายความแบบ เขาเรียกว่าความสุขความสบายอ่ะประมาณนี้เลยนะโอ้โหนี่คือความสุขที่คุณกำลังจะได้รับนี่คือเรื่องดีๆที่จะทำให้คุณมีความสุขนะเนี่ยโอ้โหเห็นไหมสิ่งที่คุณสู้สิ่งที่คุณพยายามสิ่งที่คุณไม่ย่อท้อสิ่งที่คุณภาคเพียร7ไม้เท้า6ไม้เท้า6ไม้เท้าคือ Victory 6ไม้เท้าคือ Six of Wands Victory ไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความสำเร็จ ไพ่แห่งความเจริญเติบโตไพ่แห่งความก้าวหน้า เห็นไหมเดินทางมาสู่เป้าหมายแห่งเส้นทางสู่ชัยชนะเดินทางมาสู่เป้าหมายแห่งชีวิตเดินทางมาสู่เป้าหมายแห่งเส้นชัยแห่งความสำเร็จโอ้โหไพ่คุณเลิศนะไพ่คุณเลิศโอ้โห คือ The Sun น่ะไม่อยากจะเปิดต่อใบอีก5ใบเลยอะไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ใบที่10หนอหมดข้อหมดส่งหมดโรคหมดภัยต่อจากนี้จะมีชื่อเสียงเกียรติยศความสุขความเพียบพร้อมและความอุดมสมบูรณ์ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ78ใบความหมายดี The Emperor The Empress นี่ไพ่คุณเป็นไพ่บารมีใหญ่มากคุณเป็นใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ถามเลยว่าคุณพบคลิปนี้คุณดูคลิปนี้คุณเป็นใครนะดวงคุณเด่นดวงคุณดังดวงคุณมีบารมีรากฐานโอ้โห รากฐานบารมีใหญ่ นะเป็นดวงที่เป็นดวงจักรพรรดิเป็นดวงจักรพรรดินีนะแล้วก็เป็นดวงของคนมีชื่อเสียงมีเกียรติยศเป็นดวงของคนมีเงินมีทองเป็นดวงแห่งความสุขความสบายเป็นดวงที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ระดับ big big อะคุ้มครองประมาณนี้นะพลังงานคุณเลิศพลังงานคุณหรูพลังงานคุณดีต่อจากนี้ชีวิตสดชื่นชีวิตสดใสชีวิตจะมีชื่อเสียงเกียรติยศมีโชคมีลาภหนามีเขาเรียกว่ามีความสุขมีความเจริญรุ่งเรือง เห็นไหมบ้านรถเงินทองเพียบพร้อมความรักที่สมบูรณ์หนากัลยาณมิตรคนรอบข้างโชคลาภเงินทองโอ้โห ดวงดีนะดวงคุณเลิศดวงคุณปังดวงคุณเอาอยู่นะเอาดูอีกสัก5ใบจะเป็นไรไป ขออีกสัก5ใบจะเป็นไรไปนี่คือเรื่องที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ในช่วงนี้นี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ในช่วงนี้นะเป็นพลังงานที่เลิศนะใครที่ชมคลิปนี้ถือว่าคุณแบบคุ้มมาก คุ้มมาก9ถ้วย ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ อยากกินอะไรอ่ะได้กินอยากไปเที่ยวไหนอ่ะได้ไปอยากทำอะไรอ่ะได้ทำโอ้โหไพ่แห่งความสุขความเพียบพร้อมความอุดมสมบูรณ์โอ้โหมีเสน่ห์ พลังงานของใครบางคนนะบอกเลยคุณจะเจอคนในอดีตชาติคุณจะเจอคู่แท้คุณจะเจอมิตรแท้คุณจะเจอสิ่งที่ดีคุณจะเจอคนที่ทำให้คุณโชคดีเห็นไหม คุณจะได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างบางคนได้เจอแบบเพื่อนเก่าก็ได้เจอแฟนเก่าก็ได้บางคนก็เจอคู่แท้มิตรแท้กัลยาณมิตรคู่บุญคู่กุศลโอ้โหดวงคุณดีนะเห็นไหมผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดี ไพ่ที่ไฮโลแฟนนะ ไพ่พระสังฆราชาอุ้ยไพ่ดวงคุณเป็นไพ่คนมีบุญบารมีจังเลยอะคลิปเนี้ยใครที่รับชมรับฟังคลิปเนี้ยเห็นไหมคุณมีของดีอะไรนะเป็นไพ่ของคนมีบุญมีบารมีรากฐานบุญกุศลคือบารมีสูงมากใครที่ชมคลิปเนี้ยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สูงๆเลยระดับครูบาอาจารย์เลยนะแล้วบอกเลย ถ้าเป็นคนก็เป็นคนที่มียศมีตำแหน่งเป็นคนใหญ่คนโตเป็นคนโด่งคนดังเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์เป็นคนที่มีความครบครันมีความมั่นคงอ่ะ เป็นคนที่มีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ทั้งบุรุษและสตรี อุ้ยดวงดีมากเลยอ่ะ โอ้โห การเงิน เห็นไหมคุณจะมีความโชคดีเรื่องการเงิน บางคนได้รถนะ บางคนได้รถนะ บางคนได้เงินนะ โอ้โห เนี่ยความโชคดีเกิดขึ้นนะ เห็นไหมดวงคุณจะดีขึ้น ดวงคุณจะมีความสุขขึ้น The Lover มาแล้วว่าบางคนเจอคู่แท้ด้วย เห็นไหม The Lover เนี่ย The Emperor The Empress ไพ่คู่ขึ้นเนาะแล้วก็ไพ่หกถ้วย Six of Cup ขึ้นมา The Hierophant ขึ้นมาเนี่ย เนาะไพ่ดวงไพ่คู่คุณขึ้นนะ The Lover ขึ้นมาบางคนเป็นลูกรักของเจ้านาย เป็นลูกรักของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้านายรักเจ้านายเมตตา ผู้หลักผู้ใหญ่รักเมตตาเห็นไหมคือหรือว่าแฟนรักแฟนอุปถัมภ์ก็ได้ด้วยนะไพ่ The Lover ช่วงนี้ บอกเลย ใครโสดอยู่ เก้าถ้วยใครโสดอยู่ คุณมีโอกาสนะได้เจอคนคนหนึ่งเขาจะรักคุณบอกเลยเขาจะดีกับคุณไม่ว่าจะมาในรูปแบบของแฟนหรือรูปแบบของเพื่อนหรือกัลยาณมิตร หรือรูปแบบของเจ้านาย หรือรูปแบบของผู้หลักผู้ใหญ่ อ่ะเลิศเลิศนี่คือความสุขที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ นี่คือเรื่องที่จะทำให้คุณมีความสุขในช่วงนี้เลยนะ มันปังนะแม่ มันเลิศอยู่นะแม่ บอกเลยมันปังนะ มันเลิศอยู่นะแม่ รักดีๆจะเกิดขึ้น โอ้โห คู่แท้มาแล้วนะแม่นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นี่มันคือเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันปังอ่ะ มันมีความสุขอ่ะ เออ ไม่รู้แหละ คุณจะเจอกับเรื่องอะไร แต่บอกเลยว่าเรื่อง ที่พูดมาวันเนี้ย มันจะเป็นเรื่องดีๆ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันมีความสุข ความอิ่มเอมใจ ความเบิกบานใจ อย่างน้อยนะ ถ้าคุณได้ฟังคลิปเนี้ย ถ้าคุณยังไม่ได้เจอกับอะไรเลยในตอนเนี้ย แต่ได้ฟังเต้ยพูดวันเนี้ย คุณก็จะรู้สึกว่า อุ๊ย มันเป็น energy ดีๆ เป็นพลังงานดีๆอ่ะ เออ อย่างน้อยก็หนึ่งแล้วแหละ เป็นกำลังใจที่ดีนะ เป็นสิ่งที่ชูกำลังให้เรารู้สึก อุ๊ย มีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจ มีความสุขทางใจไปก่อนเลยลำดับหนึ่งต่อไปก็จะค่อยๆเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็จะทำให้คุณรู้สึก อุ๊ย มันได้รับแล้ว มันมีความสุขแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว ประมาณนี้อ่ะ สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะ โชคดีนะ สวัสดีจ้า